ลิงเจ้าปัญญา ณ ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีพญาลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่พร้อมกับพรรคพวกบริวารถึง 80,000 ตัว และณที่ไม่ห่างไกลจากป่าหิมพานต์นั้น มีบ้านชายแดนอยู่ตำบลหนึ่งบ้านนั้น บางทีก็มีผู้คนอยู่ บางทีก็ร้าง แล้วก็ตรงกลางหมู่บ้านตำบลนั่นเอง มีต้นมะพร้าวใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง บรรดาลิงได้พากันกินลูกมะพร้าวต้นนั้นอยู่เสมอ ต่อมาเมื่อต้นมะพร้าวมีลูก ก็มีคนเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น และได้พากันทำรั้วกั้นอย่างแข็งแรง จะเข้าได้ก็แต่ทางประตูเท่านั้น ฝ่ายพวกลิงเมื่อรู้ว่าเวลาที่ลูกมะพร้าวออกลูกแล้ว จึงส่งลิงตัวหนึ่งไปสังเกตการให้แน่ใจเสียก่อนว่าดกหรือเปล่า และที่บ้านนั้นมีคนอยู่หรือเปล่า ลิงตัวนั้นไปดูตามที่รับมอบหมาย ได้กลับไปรายงานว่าขณะนี้ต้นมะพร้าวกำลังมีลูกดกมาก แต่บ้านนั้นมีคนอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันได้แล้วสิ พวกมันร้องขึ้นทันทีไปเถอะ พวกเราไปกินลูกมะพร้าวที่แสนอร่อยกันให้สบายสมอยากกันเถอะ อย่าอย่าไปเลย พญาลิงร้องห้าม พวกมนุษย์มีเล่ห์กลมาก หากขืนไปมีหวังถูกมันฆ่าแน่ พวกลิงได้ยินดังนั้นก็อ้อนวอนขอให้ไปในเวลากลางคืน พญาลิงเสียงอ้อนวอนไม่ได้ก็ตามใจ และพาพรรคพวกออกจากป่าหิมพานต์ไปนอนพักอยู่ที่แผ่นหินใหญ่ใกล้หมู่บ้านนั้น เพื่อรอเวลาให้ชาวบ้านเข้านอนเสียก่อน ครั้นเห็นพวกชาวบ้านหลับกันหมดแล้ว ก็พาพรรคพวกขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวโดยไม่รอช้า แต่ช่างเคราะห์ร้ายอะไรเช่นนั้น ขณะนั้นมีชายผู้หนึ่งลงไปถ่ายอุจจาระ และได้เห็นพวกลิงอยู่บนต้นมะพร้าวจำนวนมาก จึงกลับไปปลุกเพื่อนบ้านเอาธนูไม้และก้อนดินออกมาล้อมต้นมะพร้าวไว้ โดยตกลงว่าพอสว่างจะช่วยกันจับลิงทันที พวกลิงเมื่อถูกล้อมอย่างแข็งแรงเช่นนั้น ก็กลัวตายยิ่งนัก จึงพากันขอความเห็นจากพญาลิงว่า พวกเราจะทำยังไงดี จึงจะหนีไปได้ อย่ากลัวไปเลยพญาลิงตอบ พวกมนุษย์มีกิจธุระมากขณะนี้เพิ่งจะค่อนคืนเท่านั้น พวกคนอาจมีธุระอื่นก็ได้ เขาจะล้อมพวกเราอย่างเดียวไม่ได้หรอก ไม่เชื่อคอยดูก็แล้วกัน ครั้นแล้วสั่งให้นับจำนวนบริวารดูปรากฏว่า เสนกวานรผู้เป็นหลานของพญาลิงขาดจำนวนไป พญาลิงบอกด้วยเสียงแจ่มใสกว่าเดิมว่า ถ้าเสนกะไม่มาเป็นการดีแล้ว เพราะเขาจะมาช่วยพวกเราในไม่ช้า จริงหรือหัวหน้า พวกลิงก็พลอยตื่นเต้นดีใจไปด้วย งั้นพวกเราก็รอดตายนะสิ พญาลิงไม่ตอบ ได้แต่เก็บลูกมะพร้าวกินต่อไปอย่างไม่อนาทรร้อนใจ ซึ่งเมื่อพวกบริวารเห็นดังนั้นก็เอาอย่างบ้าง และเพียงชั่วพักเดียวต่างตัวก็อิ่มพุงกางไปตามๆกัน และขณะนั้นเอง เสวกวานรซึ่งนอนหลับไหลอยู่ในแผ่นหินนอกหมู่บ้าน สะดุ้งตื่นขึ้นไม่เห็นเพื่อนสักตัวเดียวจึงสะกดรอยออกไป เมื่อเห็นชาวบ้านอยู่กันเต็มบริเวณต้นมะพร้าวก็รู้ได้ทันทีว่าภัยเกิดแก่พวกของตัวแล้ว มันจึงรีบไปหาหญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งกำลังก่อไฟอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง พอไปถึงก็ทำเหมือนเด็กกำลังคลาน พอยายแก่เผลอ ก็ฉวยเอาดุ้นไฟวิ่งไปเผาบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่เหนือลม ไฟลุกโชติช่วงขึ้นทันที ฝ่ายพวกชาวบ้านซึ่งพากันล้อมต้นมะพร้าวอยู่นั้น เมื่อเห็นไฟไหม้ บ้านก็ตกใจ รีบผละจากต้นมะพร้าววิ่งมาดับไฟ กันโดยไม่รอช้า พวกลิงรีบเก็บเอาลูกมะพร้าว จนพอแก่ความต้องการแล้ว พากันผุนผันลงจากต้นมะพร้าว เล็ดลอดหนีเข้าป่าโดยทันที เป็นอันว่าพวกลิง ทั้งหมด ได้รอดชีวิตเพราะสติปัญญาของเสนากาลิงน้อยด้วยประการฉะนี้ คติจากเรื่องนี้คนฉลาดในเวลาเกิดอันตรายย่อม ไม่ตระหนกตกใจ และพยายามปลอบใจผู้อื่นให้ขวัญดีขึ้นมา แล้วแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาด ของตนเองเสมอ